เที่ยวเมืองเก่าสุโขทัยที่เที่ยวกับที่พักใกล้กันเดินทางเพียง 5 นาที เลอชาร์มสุโขทัยรีสอร์ทที่นี่เป็นที่พักสไตล์บูติกที่อิงกลิ่นอายของความเป็นสุโขทัยเข้าผสมผสานด้วยศิลปะร่วมสมัยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีห้องพักให้เลือก 5 ประเภทด้วยกัน ได้แก่ Superior Deluxe Premier Deluxe Grand Premier Deluxe และ Family Suite ในทริปนี้เราเลือกพักห้อง Premier Deluxe ตัวห้องเป็นบ้านหลังเดี่ยว ภายในมีพื้นที่กว้าง มีการออกแบบได้เรียบหรู โดยตัวห้องจะเน้นสีขาวเป็นหลัก ทำให้ห้องสว่างมองแล้วสบายตา ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีให้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น ทีวี ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ กาน้ำร้อน และระบบทำน้ำอุ่น พร้อมอ่างแช่น้ำ และที่เราชอบที่สุดของห้องนี้ก็คือ พื้นที่ระเบียงหลังห้องที่เมื่อเราเปิดออกไปจะเห็นบึงบัวขนาดใหญ่ โซนนี้จะมีความเป็น p r i v a t มากๆค่ะ บรรยากาศดี เงียบสงบ เหมาะสำหรับมานั่งเล่น นั่งคิดอะไรเพลินๆ ในส่วนของมื้อเช้าจะเปิดให้บริการตั้งแต่ 6 นาฬิกาไปจนถึง 10 นาฬิกาที่ห้องอาหารเดอะการ์เด้นสุโขทัย จะมีทั้งอาหารไทย อาหารต่างชาติ มีทั้งแบบบุฟเฟ่ต์และอาลาคาร์ท สำหรับมื้อดินเนอร์สำหรับเราพักที่นี่ถือว่าสะดวกมากๆ ไม่ต้องออกไปหาอะไรทานข้างนอกเลย เพราะที่นี่มีร้านอาหารให้บริการชื่อว่า The Terrace โดยเมนู signature ของที่นี่ที่เราอยากแนะนำคือ ไก่อบเลอชาม จานนี้ต้องบอกว่ารสชาติกลมกล่อม เนื้อไก่นุ่ม ฉ่ำไปด้วยซอสที่หมักด้วยสูตรเด็ดของทางร้าน หาทานได้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ นอกจากบริการที่พักและร้านอาหารแล้ว เลอชาร์มสุโขทัยรีสอร์ทที่นี่ยังมีบริการสระว่ายน้ำในรูปแบบของ Open Air มีห้องบริการสปา นวดแผนไทย และให้บริการห้องจัดประชุมสัมมนา ที่รองรับได้ถึง 120 คน สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่พักใกล้เมืองเก่า บรรยากาศดี เราว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ยิ่งตอนนี้มีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True ID ส่วนลดห้องพักถึง 55% อาหารอีก 15% เข้าไปกดรับโค้ดส่วนลดกันได้เลย แล้วมาเที่ยวสุโขทัยกันค่ะ